ใครอะ
เยอะ เพราะเขาเป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ กิจกรรมมันก็เลย เยอะ ชอบชิมชิลกับ
เมืองไทยประกันชีวิต
อาจจะเป็น15หรือ
เบื่อไหมพี่
แล้วไปไหนอ่ะ
ก็ไปดำน้ำเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิชิมอาหาร Family Camp ดูคอนเสิร์ตไหว้พระ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองนอก แรลลี่ ช้อปปิ้ง ดูละครเวที เรียนทำขนม ดูทอล์กโชว์
ช็อปชิมชิล
ป่ะ
กับ
เมืองไทยประกันชีวิต สวัสดีครับ
เมืองไทยคือบ้านของเรา แผ่นดินที่เราอาศัย ดินแดนที่มีน้ำใจ ให้กัน เวลาจะล่วงเลยไป แม้วันและคืนเปลี่ยนผัน เรามีรอยยิ้มให้กันเหมือนเดิม ห่วงใย และให้อภัยนี่คือคนไทย พรุ่งนี้ จะมีแต่สิ่งงดงามรักเมืองไทย รักคนไทย เรามอบแต่สิ่งที่ดีให้กันเสมอ บ้านของเรา พี่น้องของเรา อยู่ร่วมอาศัยในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ เมืองไทย มีธรรมชาติที่ดี ประเพณีสืบต่อกันมา เราจะรักษาให้นานเท่านาน คอยดูแลกันและกัน แบ่งปันน้ำใจไมตรี เพื่ออนาคตที่ดี บ้านเรา ห่วงใย และให้อภัยนี่คือคนไทย พรุ่งนี้ จะมีแต่สิ่งงดงามรักเมืองไทย รั คนไทย เรามอบสิ่งที่ดีให้กันเสมอ บ้านของเรา พี่น้องของเรา อยู่ร่วมอาศัยในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ เมืองไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ 2พรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตคนล่าสุดน้องกันเดอะสตาร์และเดี๋ยวเชิญน้องฤทธิ์ออกมาหน้าเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครั บครับผมครับ รอยยิ้มที่แสนสดใส เกิดขึ้นทุกวัน ความสุขมีให้แก่กัน แค่เพียงเราเข้ามา เติมสิ่งดีๆด้วยใจของเรา เพื่อสังคมที่สดใส ทำสิ่งดีๆเพื่อเมืองไทยเติมรอยยิ้มเติมความรักเติมความฝันให้แก่กัน มีแต่ความประทับใจ สิ่งดีๆมีมากมายศูนย์รวมกิจกรรมเพื่อความสุข และรอยยิ้ม ของคน หัวคิดทันสมัย ผ่านกันทุกวันนี้ ดูแลกันและกัน เติมเติมให้ทุกความฝัน ก้าวไปยังมั่นคง สิทธิประโยชน์นี้เพื่อเธอ สิทธิพิเศษที่หลากหลาย พร้อมให้เธอทำตามเสียงหัวใจเติมรอยยิ้มเติมความรักเติมความฝันให้แก่กัน มีแต่ความประทับใจ สิ่งดีๆมีมากมายศูนย์รวมกิจกรรมเพื่อความสุขและรอยยิ้ม ของคนหัวคิดทันสมัย ขอเสียงกับพี่แอดด้วยครับ
พระเอกตัวจริงของเรานะครับเนี่ย
ไหนขอดูมืองามๆของทุกคนหน่อยครับ มีแต่ความประทับใจ สิ่งดีๆมีมากมายศูนย์รวมกิจกรรมเพื่อความสุข และรอยยิ้ม ของคนหัวคิดทันสมัย ไปสู่ฟ้าแสนไกล ไปตามเสียงของหัวใจ ศูนย์รวมกิจกรรมเพื่อความสุข และรอยยิ้ม ของคนหัวคิดทันสมัย ศูนย์รวมกิจกรรมเพื่อความสุข และรอยยิ้ม ของคน หัวคิดทันสมัย นานานาโว้ โว้ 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 เมืองไทยสมายคลับ ขอบคุณครับ
และน้องริทเดอะสตาร์นะครับ วันนี้มานำเสนอภาพลักษณ์ทั้งฝั่งของความเป็นกันเองของเมืองไทยประกันชีวิตและความแห่งความสุขและรอยยิ้มจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ
เก่งมากครับ
เชิญเลยครับ ให้พี่ตุ๊กเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงบ้างไปถ่ายภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้มาเบื้องหลังสนุกสนานแค่ไหนครับ
ก็เขินใช่ไหมคะ
เขินครับตอนแรกก็เขินเนาะครับเพราะว่า
เขินใครเขินพี่แอดเหรอครับแต่ทีมแต่งไม่น่าเชิญพี่แอดขึ้นมาด้วย
คือวันนั้นแต่งหน้าได้ไม่เท่าพี่แอดครับ
วันหลังไว้พี่แอดแต่งให้
โอ้ไม่เป็นไรครับนะฮะ ก็เขินครับเพราะเป็นการถ่ายโฆษณาครั้งแรกนะครับก็ไม่เคยถ่ายมาก่อนแล้วก็วันนั้นก็อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าผู้กำกับเก่งมากๆครับ
ฮามากด้วยครับ
เขินตรงที่บอกว่าให้นับแบบว่า1 ถึง 10ครับแล้วก็แบบว่าทีมงานทุกคนก็คืออยู่ตรงนั้นเยอะแยะแล้วก็แบบนับเพื่อความคือตอนแรกไม่รู้ว่านับเพราะอะไรครับแต่ว่าผู้กำกับบอกว่านับเพราะความมั่นใจจะได้พูดออกมาได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้กำกับเป็นคนที่แบบว่าฮามากตั้งแต่ที่ทำงานมาเนี่ยยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับอยู่ดีๆนะครับก่อนถ่ายนะครับผู้กำกับเห็นว่าเรายังไม่ตื่นยังไม่ alert นะครับให้รีบกับการยืนขึ้นนะครับแล้วก็ปยานตน เรามั่นใจเรามั่นใจ เราทำได้เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแปลกดีเนาะเป็นแนวใหม่ของเขาแต่ก็
ปีหน้าเมื่อกี้พี่ได้ยินน้องฤทธิ์ตะโกนอยู่ข้างหลังเรามั่นใจเรามั่นใจ
เป็นเทคนิคที่จำเอามา
เทคนิคจำมาแต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นแบบว่าเขาเก่งมากจริงนะครับ
ครับ
ครับนี่เราใช้เจ้าเดิมป่ะครับ
เป็นเทคนิคของเขา
ค่ะก็ตัวเอเจนซี่นะคะก็เป็น JWT แล้วก็ Production House คือ Phenomena พี่ต่อที่ทำให้เรามาประจำนะคะตอนแรกเนี่ยพอเห็นตัว storyboard เนี่ยพี่ต่อก็บอกว่าอยากทำ
ครับ
นะคะเพราะว่าเป็นพี่แอดที่ต่อเนื่องเอาพี่แอดเนี่ยมาเดินเรื่องต่อ ซึ่งแนวเนี่ยจะเห็นว่าคล้ายๆเหมือนหนังผี ดูจาก sound เป็นตรงไหนพี่แอดโผล่ใครอะใครอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทุกอย่างเป็นความตั้งใจของทีมงานจริงๆ เพราะว่าตอนแรกเพลงที่ลองไกด์เสียงมาให้เนี่ยนะคะยังไม่ค่อยถูกใจ ปรากฏพี่ต่อก็ให้คนแต่งให้ใหม่แบบนั้นเลย ซึ่งคนนี้เป็นคนที่แต่งเพลงในหนังผีหลายๆเรื่อง ให้ดูตื่นเต้นเร้าใจพี่แอดเป็นใครเนี่ยนะคะแล้วก็จะได้ส่งมาที่ลิศกับกันมาสรุปเข้านี่ไงชอบชิมต้องทำเสียงชิวด้วย
ชอบชิมชิว
เอ๊
จะเป็นความน่ารักของทั้งฤทธิ์และกันมากในการถ่ายทำและทำเสียงต่างๆนะคะแล้วก็ไปเดี๋ยวนี้ก็จะมีสิ่งพิมพ์กับวิทยุออกมาด้วยนะคะสิ่งพิมพ์ก็เพิ่งจะถ่ายไป
ครับผม ก็ยังใช้สองคนนี้เหมือนเดิม
สองคนนี้ค่ะเมื่อวานบอกว่าเราก็อยากจะให้
ครับ
character ออกมาเยอะๆนะคะคือ
ครับ
อย่างฤทธิ์เนี่ยต้องแกต้องขำๆเยอะๆฤทธิ์ก็มาบอกตอนหลังบอกว่าฝากดูลุคให้ผมด้วยนะครับ
คือว่าบอกว่าให้ยิ้มให้ยิ้มเยอะๆ
ครับ
เราก็ยิ้มเยอะจริงๆแต่ไม่ได้ห่วงหน้าย่งหน้าย่นตาหยีตาเหยอะอะไรนะครับ <laughs> คือเอาสุดๆไปเลย
อ่ะ character ที่ริชจะต้องเป็นคนนำเสนอผ่านทั้งโฆษณาแล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้จะต้องเป็น character ที่ริชจะต้องนำเสนอให้เมืองไทยประกันชีวิตด้วยเราได้รับมอบหมายดูแลในส่วนไหนครับ
ของฤทธิ์ได้รับมอบหมายดูแลในส่วนของเมืองไทยสมายคลับครับ
ครับ
ครับก็ชื่อก็บอกชัดเจนแล้วว่าเป็นสมายคลับนะครับคลับแห่งรอยยิ้มของเรานะครับคือฤทธิ์ก็คือจุดเด่นของฤทธิ์เนี่ยคือที่ทุกคนเห็นมาชัดเจนตั้งแต่ตอนประกวดเดอะสตาร์จนถึงตอนนี้นะครับก็คือ เป็นคนที่ยิ้มง่ายนะครับแล้วก็คนที่สนุกสนานนะครับเฮฮากับทุกอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะเข้ากันดีกับสมายคลับของเรานะครับ
ฝั่งไหนก็จะเป็นฝั่งของความสนุกสนานเฮฮาแล้วฝั่งของประกันเราดูแลส่วนไหนครับ
ครับ ส่วนของการบริการของเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ครับ
ก็เป็นการบริการแบบเป็นกันเองครับผมก็คือ จะบอกว่าพนักงานพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีการต้อนรับที่ เป็นกันเองแบบรอยยิ้มเลยครับอันดับแรกที่เข้าไปเนี่ยคนก็จะเห็นรอยยิ้มที่หวานเจี๊ยบมากๆนะครับก็เป็นการบริการแบบเป็นกันเองครับผมก็คือ จะบอกว่าพนักงานพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีการต้อนรับที่ เป็นกันเองแบบรอยยิ้มเลยครับอันดับแรกที่เข้าไปเนี่ยคนก็จะเห็นรอยยิ้มที่หวานเจี๊ยบมากๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ ปรับภาพลักษณ์ในบรรยากาศภายในให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วย
ของในศูนย์บริการของเรา
ใช่ครับผม
เคยไปสัมผัสมาหรือยัง
เคยไปมาแล้วครับเป็นครั้งก่อนๆใช่ไหมครับก็ได้มีโอกาสมีบางทีก็มีสาขาที่แบบเพิ่งเปิดด้วยนะครับผมก็ตื่นเต้นครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ได้เข้ามาร่วมงานกับเมืองไทยประกันชีวิตแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับนิดก่อนเลย
ดีใจมากครับดีใจมากๆถึงมากที่สุดครับคือ จากแต่ก่อนเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่แบบว่า ไม่รู้จักแม้กระทั่งว่าเราทำประกันไปเพื่ออะไรนะครับได้แต่ถามผู้ใหญ่ว่าทำไปทำไมซึ่ง หลายๆคนก็ยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับก็ตอนนี้คือได้มาร่วมงานกับตรงนี้หนึ่งได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับสองได้มารู้จักอย่างลึกซึ้งจริงๆว่าการทำประกันของเราเนี่ยคือทำเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ได้อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้ณจุดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากจริงครับผม
ต้องฝากช่วยดูแลเมืองไทยประกันชีวิตเหมือนกันนะครับน้องกันล่ะครับ
ครับ
ครับผมก็เช่นเหมือนกันครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับกับตัวเองแล้วก็วงตระกูล
โอ้
ขนาดนั้นเลย
พี่ๆเดอะสตาร์แต่ละคนที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เขาต้องดังมากเลยนะนี่เราพิสูจน์เลยว่าเราดังจริง
ใช่ครับ คือแบบว่าก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับแล้วก็คือไม่คิดว่าจะมีแบบวันนี้อะไรเงี้ยได้เป็นพรีเซนเตอร์กับริทแล้วก็ได้มีโอกาส ทำงานกับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่แบบว่าหลายๆครั้งได้โอกาสดีๆจากพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ ดีมากๆแล้วก็จะบอกว่าไม่คิดไม่ฝันมากๆขอบคุณพี่ๆที่ ให้การได้มีตรงนี้แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจแล้วก็ทำเต็มที่ให้กับเมืองไทยครับ
เราเข้ามาดูแลในส่วนของโครงการช็อปชิมแล้วก็ชิลกับเมืองไทยประกันชีวิตส่วนตัวแล้วเป็นยังไงช็อปชิมชิลทำหมดหรือเปล่าครับ
ครับ ก็เกือบหมดนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะเน้น
ชอบอันไหนมากกว่าชอบอันไหนมากกว่าช็อปชิมชิลถ้าเอาส่วนตัวนะ
ชอบ ครับส่วนตัวถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับจะเป็นช็อปครับเพราะ
โอ้ หนุ่มคนนี้หนุ่มขาช็อปนะเนี่ย
อ่า ก็บางทีเสื้อผ้าหมดครับต้องเป็นงานจ้างต่างๆก็ต้องมีช็อปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็จะบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะครับก็เมืองไทยสมัยคลับเนี่ยได้มีสิทธิพิเศษสำหรับ
ครับ
สมาชิกครับที่เป็นสมาชิกของเมืองไทยสมัยคลับนะครับผม
ครับ
ร้านค้ากว่า 200 สาขาทั่วประเทศนะครับผมที่มีสิทธิและก็มีส่วนลดพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับอยากให้ทุกคนได้สมัครกันรับรองว่าช็อปกระจายแน่นอนครับ
ครับผมน้องฤทธิ์ล่ะครับช็อปชิมชิลนี่เราชอบอะไรมากที่สุดครับอันไหนเป็นตัวเราสุดเลย
โอ้นี่ ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็นคำว่าชิลครับนะครับชิลนะครับเพราะว่า ด้วยตัวเองเราเป็นคนสบายๆนะครับแล้วก็ชอบแบบว่าไปสวนเสเฮฮานะครับสนุกสนานกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นแนวแบบว่าไปเที่ยวกันไปทำกิจกรรมกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัวที่มากที่สุดครับ
ครับผมพี่พลครับทราบมาว่าจริงๆแล้วลูกค้าเมืองไทยสมายคลับที่เข้าร่วมกิจกรรมมีโอกาสจะได้ไปทั้งช็อปชิมแล้วก็ชิลกับน้องฤทธิ์กับน้องกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโปรแกรมที่เราวางไว้ก็จะมีหลาย ๆ โปรแกรมที่มีน้องสองคนไปด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับคิวงานของน้องๆด้วยเพราะว่าทราบว่าตอนนี้กำลังฮอตมาก
อยากให้ไปทุกงานแหละจริงๆแล้ว
นะ คิวละครแน่นมากเลยนะครับสำหรับสองคนนี้ก็หวังคงจะได้เห็นทั้งผลงานของน้องๆเขาแล้วก็ตามสื่อต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเมืองไทยสมายคลับด้วย
ครับผม
นะครับ
ทุกวันนี้พอเราได้เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตแน่นอนต้องได้ศึกษาเรื่องของประกันบ้างมุมมองเรื่องของประกันน้องกันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็มุมมองเรื่องของประกันใช่ไหมครับเมื่อก่อน
ได้มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องได้รู้จักมากขึ้นไหมจำได้ว่าเราเคยคุยกันตอนที่เราได้รางวัลเดอะสตาร์ตอนนั้น
อ่า มากขึ้น ใช่ครับ
ทั้งฤทธิ์ทั้งการเกี่ยวข้องได้รู้จักมากขึ้นไหมจำได้ว่าเราเคยคุยกันตอนที่เราได้รางวัลเดอะสตาร์ตอน
อ่า มากขึ้น ใช่ครับ
ทั้งฤทธิ์ทั้งการบอกไม่รู้จริงพี่
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใช่ครับก็
วันนี้ผ่านไปปีนึงแล้วได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วด้วย
ต้องรู้นะครับตอนนี้ <laughs> นะครับผมก็สำหรับการนะครับการมองว่า
ส่วนไหนที่จะรู้สึกว่าใกล้ตัวเรา
ใกล้ตัวนะครับน่าจะเป็นการออมครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะสอนให้กันประหยัดตั้งแต่สมัยเด็กๆครับแต่ว่าให้เงินไป10
ครับ
บาทเนี่ยต้องเหลือกลับมาที่บ้านด้วยสัก3 บาทอะไรอย่างนี้สมัยอนุบาลอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็
ครับ
ก็รู้สึกว่าการออมก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาโดยตลอดเพราะคุณพ่อจะปลูกฝังเรื่อยๆครับแล้วก็ ยิ่งตอนนี้นะครับการได้มีโอกาสมาทำงานในวงการนี้แล้วก็มีเงินมากขึ้นก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการออมครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับผมก็อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับราชการก็จะรู้ว่าบางทีก็สามารถเบิกได้เจ็บป่วยต่างๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ ถ้าเกิดว่ามีการประกันในเรื่องของการออมเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้มีความมั่นคงมากขึ้นครับ
ฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้ความมั่นคงต้องเรื่องออมแล้วนะครับแต่ฝั่งของลิศดูจากข่าวที่ผ่านมาก็ไม่สบายบ่อยมากนะครับ
ถูกต้องครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนแอมากนะครับก็นะครับอย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้เนี่ยนี่ก็คือไม่เคยรู้เลยนะครับว่าประกันเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับว่าได้อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้คือรู้แจ้งเห็นจริงอย่างชัดเจนแล้วครับเพราะว่าคือตั้งแต่คือไม่ใช่ตั้งแต่สิคือ ลิศพบว่าชีวิตลิศเนี่ยมันต้องเจอกับความเสี่ยงอะไรมากมายเลยในแต่ละวันนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนที่เรามาทำงานณจุดนี้นะครับในวงการอะไรอย่างเงี้ยครับคือโอกาสที่เราจะต้องแบบว่าการจะไปเดินทางไปไหนด้วยเครื่องบินก็ตามด้วยรถยนต์ก็ตามลงเรือรถไฟอะไรทุกอย่างนะครับมันเกิดความเสี่ยงหมดอย่างเช่นเราต้องไป ทัวร์คอนเสิร์ตตามภาคต่างๆกับของสมายคลับด้วยเช่นกันแล้วก็ไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าต้องเดินทางบ่อยอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับทำให้เราต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเจ็บป่วยก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งคือเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับก็ใคร จะเอาเชื้อโรคมาติดเราบ้างก็ไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเรา จะป่วยวันไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ต้องทำงานทุกวันแล้วก็อาชีพเราคือป่วยไม่ได้เลยนะครับคิวคือเรา
ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะครับ
ใช่ครับคือล็อกเราเป็นคิวอยู่แล้วใช่ถ้าเกิดเราไม่มาทำงานวันนี้คนอื่นทุกคนก็ต้อง
มีคนรอเราอยู่เยอะ ครับ
cancel ตามเราอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่ามันสำคัญมากเลยนะจุดนี้นะครับเพราะว่าเราต้องแบบว่า
ใช่
มีอะไรที่มาดูแลเรามาคุ้มครองเราให้เรามั่นคงว่าถึงแม้ว่าเราจะป่วยเราจะไม่สบายเราจะเกิดความเสี่ยงอะไรขึ้นมาก็ช่างแต่เราก็จะมีตัวประกันนะครับของเมืองไทยประกันชีวิตที่จะมาคอย
ครับ
support เราให้เรามั่นคง
พี่โทรเมื่อกี้บอกเลยว่าเหมาะกับ Income Protector มากๆนี่ก็มีประกันตัวใหม่ที่ขายวันนี้วันแรก
อะไรครับ
ชดเชยรายได้ถ้าน้องฤทธิ์ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เรื่องครับ
ได้เลยไม่สบายกี่วันได้เท่านั้นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นลิจะนอนโรงพยาบาลหลายๆวัน
ไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวแฟนคลับก็เห็นแน่
อาลาเล่น
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพรีเซนเตอร์2คนล่าสุดฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเราจะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ต้องได้ทั้งสองคนมาช่วยเติมเต็มให้กับเมืองไทยสไมล์คลับแล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตด้วยวันนี้ขอบพระคุณ ทั้งสองท่านทั้งฤทธิ์ทั้งการแล้วก็ท่านผู้บริหารทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณภาสวรรณจันทร์คู่นะครับแล้วก็เชิญพี่แอดด้วยขึ้นมาถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีอีกครั้งนึงครับ พี่แอดนี่จะดังกว่าลิฟต์กับกันแล้วนะครับเนี่ย นี่เดินออกไปมีคนขอถ่ายรูปตลอดไหมครับพี่ พี่แอดเชิญตรงกลางเลยครับ
ชมงาน Money Expo นะคะซึ่งในงานนี้ก็จะมี กิจกรรมการต่างๆมากมายเลยแล้วก็ในสัปดาห์ของทั้งหมดมากมายของงาน Money Expo แล้วอย่าลืม ของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ซึ่งในงานนี้เราได้นำสินค้า มาในโครงการ สร้าง แล้วก็นอกจากนี้นะยังอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา ซึ่งในงานนี้ ได้เปิดตัวแคมเปญใหม่ในส่วนของเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับ ช็อปชิมชิลนะคะซึ่งจะเป็นแคมเปญที่ช่วยเพิ่มความสุขและรอยยิ้มให้กับ นอกเหนือจากกิจกรรมที่มีอยู่แล้วซึ่งก็ต้องบอกว่า เยอะแล้วนะครับ ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ6 ปีของเมืองไทยประกันชีวิตที่เราเพิ่มความพิเศษ และ ในแคมเปญช็อปชิมชิล ในงานนี้เรา คุณบอกว่า ในส่วนของการ แล้วก็ ในปีนี้เราจะมีสิทธิพิเศษในเรื่องของการช็อปซึ่งเป็นมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของการ นอกเหนือจากร้านค้ามากกว่า 200 ร้านค้าที่เป็นร้านอาหารแล้วนะครับในทุกๆสัปดาห์เราจะพาสมาชิกของเราไปชิมที่ไหนที่เรียกว่าอาหารอร่อยเราจะพาไปชิมกันแล้วก็ในส่วนของ
เมืองไทยประกันชีวิต
กิจกรรม
ชอบชิมชิล
ถือว่าเป็นจุดแข็งเลย
ตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้ว แล้ว
กล้องนี้นะคะ
คือหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า เราไปเพื่ออะไรแต่ของเราเนี่ยก็เป็น นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเรามองชีวิตเรา ชีวิตเราจะเจอกับความเสี่ยงมากมาย นะครับอย่างเช่นการเจ็บป่วยเป็นไข้อุบัติเหตุนะครับการเดินทางต่างๆและทุกอย่างคือความเสี่ยง นะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ประสบอุบัติเหตุ นะครับหลายๆครั้งที่จะเห็นว่า เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากนะครับตรงนี้คือถ้าเกิดเรามีประกันชีวิตนะครับช่วยคุ้มครองนะครับชีวิตของเราก็จะมั่นคงแล้วก็แบบว่าไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะมีค่ารักษาพยาบาล มารักษาไหมอะไรเงี้ยครับไม่ต้องห่วงเลย ใช่เพราะว่าละครเรื่องนางสาวแดงรักเนี่ยคือจะมีซีนเข้าป่าด้วยแล้วผมพี่แป้งมากแบบโดนกัดเต็มเลยอ่ะทั้งหน้าทั้งตัวอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ต้อง นะครับเพื่อ นะครับเพราะว่าซีนฉากในป่าก็เป็นซีนที่แบบว่า มากครับ
และ